สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมลอรวมดั้มนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโหลรวมดั้ม รถบรรทุกทำงานนะครับ ตามติดเทที่เทดินครับ คลิปนี้ ที่เทดินณหน้าทีทีครับ จะโหดหรือไม่โหดแค่ไหน มารอชมมารอฟังกันครับ อยู่ที่หน้างานบ้านจบกครับตอนนี้ บ้านจบก ตำบลบ้านผือ อำเภอจอมพระครับ วิ่งปากบ่อครับวันนี้ มาดูนะหน้าที่เทครับหน้างานตรงนี้ อันนี้ดันด้วยเจ้าคูโบต้าครับ สามหกศูนย์แปดหรือว่าสามหกแรงม้า เดี๋ยวมาดูทีมงานรถดั้มเขาเทดินนะครับ จะมีลั่นจะมีช็อตเด็ดอะไรยังไงครับมาชมกันครับ เปรตครับเปรต โอ้ถอยเขาแล้วครับนี่ โอ้เนิดเนิดครับเนิด ดินชื้นชื้นนุ่มๆครับเนิดเนิด มาดูสเต็ป ทางด้านลูกพี่แต่ละท่านครับเทดินหย่อนท้ายเบาๆ ครับ การเทดินแบบมาตรฐานตอนอย่างนี้ครับหย่อนท้ายเบาๆแล้วก็ยกดั้มครับ ไม่ต้องถอยแรงเกินไปไม่ต้องแรงเกินไปครับเข้าแบบนิ่มๆเนิบๆไม่ต้องกระชากรถแรงเกินไปครับ กระชากแรงเกินไปก็อันตรายต่อดินยุบ ตบเบาๆหรือเปล่า ไม่ต้องตบครับ ดินร่วงโลนอ่า ซาครับไม่ต้องตบแบบนี้ จากอู่รัดกำลังสุดครับ เจ้ามิกาคันนี้ หรือว่าดับจิม ชุมพลบุรีครับ มาดูสายดันกันหน่อย สามหกศูนย์แปด เอส พี หรือไม่ ไม่น่าใช่ครับน่าจะเป็นรุ่นตัวธรรมดา สามหกศูนย์แปดธรรมดาครับ อู้แต่มีมากรองนะครับ กรองอากาศ มีกรองเปลี่ยนด้านบน โอ้ กรองหลายชั้นแบบนี้ดีมากครับนี่ ทำให้เครื่องยนต์สะอาดครับ อากาศเข้าไปสะอาด ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม สายทำไรสายทำนาครับนี่ สายชาวนาของเรารุ่นรุ่นฮอตฮิตครับสามหกศูนย์แปดนี่รุ่นสามหกแรงม้านี่ยอดฮิตมาก หมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งนี่ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าคันครับเป็นอย่างต่ำ บางหมู่บ้านใหญ่ๆนี่มีเป็นสิบคันเลยครับเจ้าสามหกนี่ ว่าเป็นรุ่นยอดฮิตเลย ราคาไม่แรง สำหรับตระกูลคูโบต้านี่ ขายมือสองก็ราคาดีครับ เจ้าแทรกเตอร์ไถนา คูโบต้าครับ นี่ก็มาดูที่เทดินกันหน่อยครับ ไปดูที่ขุดแล้วก็ต้องมาดูที่เทด้วยครับนี่เพื่อให้รับชมอ่าอย่าง ครบถ้วนครับ ครบถ้วนกับบทความ แต่น่าจะน่าจะน่าจะถมใหญ่อยู่นะนี่ดูพื้นที่แล้ว น่าจะ เกือบเกือบไร่ครับนี่ดูลักษณะพื้นที่ไปแล้วครับ น่าจะหมดนี่หรือเปล่า น่าจะน่าจะถึงเขตมุมเดิมหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะ ถ้าถึงเขตมุมเดิมก็น่าจะประมาณถึง สองถึงสามงานครับ กะกะด้วยสายตานะ พาผมเจ้าคุณปูกันหน่อย ปูตามมาติดๆครับ โอ้ เทไปด้วยทับไปด้วยเกรดไปด้วยนี่ได้ความแน่นครับ ดูไปแล้วมันน่าจะ slope slope ขึ้นหรือเปล่านี่ ที่รถไถนี่ น่าจะ slope ขึ้นนะนี่ ไม่ใช่ slope ลง ดูไปแล้วฝั่งนู้นมันต่ำกว่านะครับนี่เกรดทางนี้มันสูงกว่า หรือเปล่าครับสายตาผมมองเป็นยังไงนะ อันนี้ก็เป็น พื้นที่สระเดิมครับนี่เป็นสระ โอ้ น่าจะทำฟาร์มวัวครับน่าจะเลี้ยงวัว ชมเจ้าคุณปูครับ ตามเจ้าคุณปูคนไหน สายควัน ปูสายควัน ถอยส่งแรงครับต้องส่งแรงครับเจ้าคุณปูนี่ โอ้ หย่อนท้ายเบาๆยกน้ำ อย่างนี้ครับ โอ้ดินนี่ค่อนข้างสวยงามดินสวยงามมาก อู้อันนี้ยกน้ำได้สูงมาก น้ำได้กี่องศานี่ สูงมากสูงมาก ตบเบาๆครับโอ้แจ๋ว ดินร่วงหมดครับนี่แบบนี้ เบาๆ เอาคุณปู คันนี้สร้างมาจากอูบอยเซอร์วิสนะครับ อูบอยเซอร์วิสอำเภอจอมพระครับอยู่สี่แยกสำโรงครับเพื่อนๆฝากกันด้วยครับนี่อู่มาตรฐานครับ พี่ชายเลยครับนี่อู่บอยเซอร์วิสครับฝากด้วยครับทำสีรถหรือว่า ซ่อมรถ ต่อกระบะดั้มนะครับต่อกระบะเทรลเลอร์ครับ สร้างได้หมดครับนี่ หรือว่า จัดชุดแต่งชุดอะไรรถหกล้อครับ หกล้อรถดั้มครับมีทำให้ได้หมดครับนี่ทำสี ฝากด้วยครับอู่บอยเซอร์วิสอำเภอจอมพระครับอยู่สี่แยกสำโรง สายจอมพระท่าตูมครับออกจากตัวจอมพระไปประมาณสัก เจ็ดกิโลครับเจ็ดถึงแปดกิโลจะอยู่ซ้ายมือเลยนะครับอยู่เยื้องๆสี่แยกเลย อู่บอยเซอร์วิสนะครับฝากด้วยครับ เดี๋ยวเรามาตามเจ้าสายยนกันต่อครับ ตามเจ้าคันสายยนต์ครับ โอ้ อันนี้เป็นพี่ร็อกนะ อีสุร็อกกี้ครับ หรือว่าเจ้าร็อก ร็อกคันหล่อร็อกสายยนต์ครับนี่ หรือว่าร็อกในตำนาน อู้ มาทันมาทัน ใส่ดินก็อยู่ประมาณสิบตักครับ ถามทางด้านกัปตันแจ็คแล้วทางด้านโชเฟอร์แจ็คบอกว่าใส่ประมาณสิบตักครับ ไม่ธรรมดาครับนี่ คันนี้ลั่นเหมือนกันเนี่ยนี่เจ้าคันนี้ เป็นไปช่วงไหนครับนี่ โอ้จะหย่อนท้ายหรือยังไงครับดูกันไปครับ หย่อนเบาๆหรือเปล่า โอ้หย่อนเบาๆครับนี่นี่ครับโอ้เอียงนิดนึงไม่เป็นไรครับหกล้อไม่มีปัญหา ยกดำครับ ตามแบบนี้ดับกี่ตันนี่สี่ตันเลยหกตันครับนี่คิดว่า น่าจะเป็นน้ำสี่ตันหรือเปล่าครับ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ครับรถแรงแกไม่ตบแล้วครับรถแรงนี่ แกจะลงน้ำเนิบ อันนี้ก็จะมาออกตัวไปก่อนครับทางหนืดทางน่วมก็จะยกน้ำไปก่อนครับ เพื่อที่จะถ่ายน้ำหนักมาด้านหลังครับรถก็จะออกตัวได้ครับ นี่เป็นเทคนิคนะครับนี่เทคนิคของ การขับรถดำครับ นี่ต้องอย่างนี้ครับ ลักษณะทางนี่มีการน่วมหนืดครับอย่างนี้น่วมหนืดจะยกดับขึ้นครับเพื่อให้ถ่ายน้ำหนักมาด้านหลัง รถก็จะออกตัวได้ครับจะไม่จมหน้าครับ ถ้าว่าไปยกดัมรถก็จะหนักข้างหน้าครับ เฉพาะแต่หัวกับเครื่องนี่ก็หนักแรงแล้วครับส่วนด้านท้ายนี่จะไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ แต่ถ้ายกยกดัมขึ้นก็จะ ถ่ายน้ำหนักมาด้านหลังครับรถก็จะออกตัวได้ นี่คือเทคนิคนะครับ ชมไปด้วยก็ได้เทคนิคไปด้วยครับผมนี่ บางทีเราถึงเราจะไม่ได้ขับเอง ถึงเราจะไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่แต่ว่าการรับชมนี่ก็ได้ความรู้เหมือนกันครับได้ความรู้ได้เทคนิคเหมือนกัน ครับเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงครับปรับใช้หรือว่า นำไปเป็นความรู้ ในการที่สักวันหนึ่งเราอาจจะได้ขับครับอาจจะได้ทำงานในสายนี้ ก็ดูพอเป็นความรู้ครับ โอ้สายดันเจ้าสามหกนี่ไม่ธรรมดาได้นี่ ดันโยบานสามรอบครับ สามรอบถึงสี่รอบ เรียบร้อยเลย ทั้งเกรดทั้งปาดครับนี่ทั้งถอย ถอยปาดครับถอยทับ ครับดันดันจังหวะถอยก็จะ ปาดทับนะครับวางผานลงแล้วก็กดครับเพื่อที่ให้ดินมันแน่นครับ นี่ โอ้ไม่ธรรมดานี่ประสบการณ์การทำงานนี่ถือว่าไม่ธรรมดาครับนี่ คนขับรถไถก็ต้องมีประสบการณ์ครับ ไม่ใช่ว่าจะแค่ขับเป็นอย่างเดียว ดันได้ดันเอาไม่ใช่นะครับต้องรู้จักลักษณะหน้างานด้วย อันนี้คือมุมมองของคนขับนะครับ ของการทำงาน ดูคันสุดท้ายครับนี่ คันสุดท้ายคันหล่อเนียบคันหล่อเนิบ คันหล่อเบาๆครับคันนี้ ฮีโน่เมกาซีรีส์ห้าร้อย คันนี้น่าจะเป็นคอมมันเร็วนะเสียงเงียบมากเสียงนิ่มมากครับ ไม่ใช่สายเปรตไม่ใช่สายลั่นครับคันนี้ แต่สายแรง สมบูรณ์แบบมากครับคันนี้ ไม่ได้แต่งฝาครอบนะครับ ช่วงล้อน่าจะเป็นล้อชุบครับ ชุบโครเมียมหรือเปล่า ไม่มีฝาครอบครับคันนี้ เดี๋ยวมาดู จังหวะสเต็ปที่แกยกดัมกันนะครับ เป็นยังไง ถ่ายเบาๆหรือเปล่าไม่เยอะครับเอียงเอียงนิดนึงครับเอียงขวานิดนึง ยกน้ำครับผม นี่อู้ ตั้งฉากค่อนข้างดีครับ ตบหรือเปล่า รถแรงนี่ไม่ตบเลยนะรถแรงเนี่ยโอ้นิ่มๆมาเปล่าครับ นี่ออกตัวเลยวางน้ำแล้วออกตัวเลย รถเขาแรงถึงครับ เขาไม่กลัวครับ